สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กลับมาเจอกับคุณครูเดียนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับวิธีการเขียนแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสถิตินะคะ ในเรื่องสถิตินะคะ ก็จะมีแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง กราฟเส้น แล้วก็แผนภูมิวงกลมนะคะ แผนภูมิวงกลมนะคะ จะแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็จะมีการอ่านแผนภูมิวงกลม กับการเขียนแผนภูมิวงกลมนะคะ เมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการอ่านแผนภูมิวงกลมไปแล้วนะคะ ในคาบนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องการเขียนแผนภูมิวงกลมกันนะคะ อ่ะ แผนภูมิวงกลมนะคะ คือแผนภูมิรูปวงกลม นิยมใช้เมื่อต้องการเปรียบเทียบจำนวนย่อยๆ กับจำนวนทั้งหมด พร้อมทั้งกับการเปรียบเทียบจำนวนย่อยๆ ด้วยกันเอง เหมาะแก่การนำเสนอข้อมูลจำนวนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ มากกว่าแผนภูมิแบบอื่น สามารถ แผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ก็คือแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ จะนำเสนอข้อมูลโดยเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าแผนภูมิรูปวงกลมได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ หาปริมาณของข้อมูลทั้งหมด และให้ปริมาณของข้อมูลทั้งหมด แทนมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมที่มีขนาด สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง ต่อมาข้อที่สองคือนำปริมาณของข้อมูลแต่ละประเภทมาเทียบหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม และข้อที่สามคือ เขียนรูปวงกลมแล้วลากเส้นรัศมีของวงกลมเพื่อแบ่งพื้นที่ของรูปวงกลมออกเป็นส่วนๆตามขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่หาได้ อ่ะ อันนี้ก็คือสามวิธีในการ เขียนแผนภูมิรูปวงกลม อ่ะ หมายเหตุนะคะ ก็คือข้อมูล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นขนาดมุมที่จุดศูนย์กลางวงกลม สามร้อย เอ้ย สามจุดหก องศา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สามจุดหก องศา อ่ะ ต่อมาข้อที่สอง หมายเหตุข้อที่สองนะคะ คือไม่นิยมเขียนขนาดของมุมลงในแผนภูมิ แต่นิยมเขียนตัวเลขแสดงปริมาณจริงของข้อมูล หรือร้อยละของข้อมูลแต่ละประเภทกำกับไว้ เพื่อความสะดวกในการอ่านปริมาณของข้อมูลได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วรวดเร็ว อ่ะเขาบอกว่าการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมจะต้องแปลงข้อมูลแต่ละรายการให้อยู่ในรูปขององศา เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าคือมีเท่าไหร่คะ ทั้งหมดของวงกลมก็คือมีทั้งหมดสาม สามร้อยหกสิบองศา อ่ะ ดังนั้นการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมจะต้องแปลงข้อมูลแต่ละรายการให้อยู่ในรูปขององศา ดังนั้นก็จะได้สูตร สูตรว่า ข้อมูล ที่ต้องการหา หารด้วย ข้อมูลทั้งหมด และคูณด้วยสามร้อยหกสิบ อันนี้คือการแปลงให้อยู่ในรูปขององศานะคะ ต่อมาคือ การสร้างแผนภูมิรูปวงกลมจะต้องแปลงข้อมูลแต่ละรายการให้อยู่ในรูปของร้อยละ ร้อยละก็คือเปอร์เซ็นต์ในร้อยละก็คือมีหนึ่งร้อย ดังนั้นเราก็จะได้เป็น ข้อมูลที่ต้องการ หา หารด้วย ข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเพราะว่าเราต้องการหาร้อยละ ถ้าเราต้องการหาองศาก็คือคูณด้วยสามร้อยหกสิบถ้าเราต้องการหาร้อยละก็คือคูณด้วยหนึ่งร้อยโอเคทันไหมคะ ถ้าเราอยากแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปขององศา ก็คือเอาข้อมูลที่เราต้องการหาหารด้วยข้อมูลทั้งหมดแล้วคูณด้วยสามร้อยหกสิบอ่ะแล้วก็ถ้าเราอยากแปลงให้อยู่ในรูปของร้อยละก็คือข้อมูลที่ต้องการหา หารด้วยข้อมูลทั้งหมดและคูณด้วยหนึ่งร้อยทันไหมคะโอเคอ่ะนั้นต่อไปนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนี้นะคะจะมีอยู่ในใบงานของนักเรียนนะคะจะเป็นตัวอย่างจากการรายงานสำรวจของงานวิชาการโรงเรียนก้าวหน้าวิทยาเกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนจำนวนสองร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมคนละหนึ่งชุมนุมจากชุมนุมที่มีให้เลือกห้าชุมนุมพบว่านักเรียนสมัครเข้าเรียนชุมนุมต่างๆดังนี้อ่ะ มีห้าชุมนุม ชุมนุมแรกก็คือวิทยาศาสตร์ ชุมนุมที่สองคือคณิตศาสตร์ ชุมนุมที่สามคือภาษาอังกฤษ ชุมนุมที่สี่คือศิลปะ และชุมนุมที่ห้าคือดนตรี เขาบอกว่ามีจำนวนสองร้อยคนอ่ะ ดังนั้นวิทยาศาสตร์คือมีคนสมัครเจ็ดสิบคน คณิตศาสตร์มีคนสมัครสามสิบคน ภาษาอังกฤษมีคนสมัครสามสิบห้าคน ศิลปะมีคนสมัครยี่สิบห้าคน และดนตรีมีคนสมัครสี่สิบคน รวมกันและได้สองร้อยคน อ่ะ ต่อมา ดังนั้นถ้าเราจะไปเขียนวงกลมได้ เราก็ต้องหา เราก็ต้องแปลงข้อมูลก่อน เขาบอกว่าจงเขียนรูปวงกลม แผนภูมิรูปวงกลมแสดงข้อมูลข้างต้น ก่อนที่เราจะไปเขียนแผนภูมิรูปวงกลม เราก็ต้องมาแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปขององศาแล้วก็ร้อยละก่อน จากสูตรที่ครูบอกไปข้างต้น อ่ะเขาบอกว่าวิธีทำโดยแต่ละส่วนมีขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่คำนวณได้ดังตารางต่อไปนี้ สูตรในการหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่ทำให้อยู่ในรูปขององศาก็คือ ข้อมูลที่ต้องการหาหารด้วยข้อมูลทั้งหมดแล้วคูณด้วยสามร้อยหกสิบ อ่ะจะได้เป็น เจ็ดสิบหารด้วยสองร้อย คูณด้วยสามร้อยหกสิบ อ่ะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ถ้าเราแบบอยากหาง่ายๆโดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ แล้วก็ตัดศูนย์ค่ะ สองร้อยตัดศูนย์ออกหนึ่งตัวอ่ะตัดกับสามร้อยหกสิบเอาศูนย์ออกหนึ่งตัว ต่อมาตัดศูนย์ตรงเจ็ดสิบแล้วก็ตัดศูนย์ตรง ยี่สิบดังนั้นก็จะเหลือเป็นเจ็ดหารเจ็ดคูณด้วยสามร้อยหกสิบและหารด้วยสอง อ่ะ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเอง ต่อมาคณิตศาสตร์ค่ะ ก็เป็นสามสิบส่วนด้วยสองร้อยคูณด้วยสามร้อยหกสิบ อ่ะทำการตัดศูนย์ค่ะศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์ดังนั้นก็เอาสามคูณสามสิบหกและหารสองก็จะเหลือเป็น อ่าเหลือเป็นห้าสิบสี่ ต่อมาเหมือนกันค่ะ สามสิบห้าส่วนด้วยสองร้อยคูณด้วยสามร้อยหกสิบ สองร้อยก็คือจำนวนคนทั้งหมดส่วนสามร้อยหกสิบก็คือองศาของวงกลมนั่นเอง อ่ะได้เท่าไหร่คะ อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ก็จะได้เป็นสามสิบห้าคูณสามสิบหกและหารด้วยยี่สิบ อ่าจะเหลือเป็นหกสิบสาม ต่อมายี่สิบห้า หารด้วยสองร้อยคูณด้วยสามร้อยหกสิบ อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์ก็จะเหลือเป็นยี่สิบห้าคูณสามสิบหกและหารด้วยยี่สิบ อ่าเหลือสี่สิบห้าโอเค ต่อมาอันสุดท้ายค่ะ สี่สิบ หารด้วย สองร้อย และคูณด้วย สามร้อยหกสิบ อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ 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 ก็จะเหลือเป็น สี่คูณสามสิบหก และหารด้วยสอง อ่ะ เป็น เจ็ดสิบสอง ดังนั้นเราก็นำ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บวกด้วย ห้าสิบสี่ บวกด้วย สามสิบหก บวกด้วย หกสิบสาม บวกด้วย สี่สิบห้า และบวกด้วย เจ็ดสิบสอง ก็จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ นั่นเอง อ่ะ ต่อมาเป็นการหาร้อยละของข้อมูลค่ะ อ่ะ ในการหาร้อยละของของข้อมูลก็คือจำนวนที่ต้องการหาหารด้วยจำนวนทั้งหมดแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยอ่ะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบหารด้วยสองร้อยและคูณด้วยหนึ่งร้อย อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ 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 แล้วก็ศูนย์ตัดศูนย์ ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบคูณหนึ่งก็เท่ากับเจ็ดสิบต่อมาเจ็ดสิบหารสองเหลือ สามสิบห้าโอเค อ่ะข้อต่อมาคือ สามสิบส่วนด้วยสองร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อย อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์เหลือสามสิบคูณหนึ่งเท่ากับสามสิบสามสิบหารสองก็เหลือ สิบห้า ต่อมา สามสิบห้าคูณสองร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยเหมือนเดิมค่ะศูนย์ตัดศูนย์ค่ะ อ่ะตัดศูนย์ออกสองตัวก็เหลือก็จะเหลือเป็นสามสิบห้าคูณหนึ่งหารสองก็เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้านั่นเอง ต่อมาค่ะ ยี่สิบห้า ส่วนด้วยสองร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อย อันดับแรกค่ะตัดศูนย์ออกค่ะ ก็จะเป็นยี่สิบห้าคูณหนึ่งและหารด้วยสอง ยี่สิบห้าคูณหนึ่งก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหารสองก็เท่ากับ สิบสองจุดห้า ต่อมาวิชาดนตรีค่ะจำนวนดนตรีก็คือ สี่สิบส่วนด้วยสองร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับ อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ สี่สิบคูณหนึ่งเท่ากับสี่สิบ สี่สิบหารสองก็เหลือ ยี่สิบนั่นเอง ต่อมารวมค่ะเอาสิบห้าบวก เอาสามสิบห้าบวกด้วยสิบห้าบวกด้วยสิบเจ็ดจุดห้าบวกด้วยสิบสองจุดห้าและบวกด้วยยี่สิบก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือเราแปลง ให้อยู่ในรูปองศาแล้วก็รูปร้อยละแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะไปวาดรูปวงกลมกันค่ะ อ่ะเขาบอกว่า กำหนดให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ถ้าแบ่งมุมรอบจุดศูนย์กลางออกเป็นสี่มุม ให้มีขนาดมุมเป็น สามสิบ องศา หกสิบ องศา เก้าสิบ องศา และ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตามลำดับ ดังนั้นเขาบอกว่าทำให้เกิดส่วนของวงกลมขึ้นเป็นสี่ส่วน ก็คือมีส่วนของวงกลม เอ โอ บี ส่วนของวงกลม บี โอ ซี ส่วนของวงกลม ซี โอ ดี และส่วนของวงกลม ดี โอ เอ อ่ะ ดังรูป ดังนั้นวาดรูปวงกลมก่อน อ่ะ นี่รูปวงกลมของเรา ดังนั้นเราก็ต้องทำการแบ่งรัศมีก่อน อ่ะ แล้วเขาบอกว่ามีจุดศูนย์กลางคือจุด O O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม อ่ะ ดังนั้น O ต้องอยู่ตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือ O ต่อมาเขาบอกว่ามุม สามสิบ องศา ตามลำดับเราก็ดูเลยค่ะว่าส่วนของวงกลมคืออะไรแรก ก็คือ เอ โอ บี นั่นเอง อ่ะ ดังนั้นคือ A ต้องอยู่ตรงนี้ เอ โอ บี มีขนาดมุมเท่ากับ สามสิบ องศา อ่ะ อ่ะ ดังนั้นมุมนี้ มุม เอ โอ บี คือมีขนาดมุมเท่ากับ สามสิบ องศา ต่อมาคือ หกสิบ องศา ก็คือส่วนของวงกลม บี โอ ซี B อ่ะ เรามี B มี O ดังนั้นเราก็ต้อง วาด C อ่ะ ตรงนี้ก็คือจุด C ดังนั้น บี โอ ซี มีขนาดมุม หกสิบ องศานั่นเอง อ่ะ ต่อมาเขาบอกว่า เก้าสิบ องศา ก็คือส่วนของ วงกลม ซี โอ ดี ดังนั้นเรามีและมี C มี O ต่อไปเราก็ต้องมี D ดังนั้น D ของเราคืออยู่ตรงนี้ ดังนั้น ซี โอ ดี จึงมีขนาดมุมเท่าไหร่คะ อ่า เก้าสิบ องศานั่นเอง ต่อมาค่ะ ส่วนของวงกลม ดี โอ เอ มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ดี โอ เอ มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็คือตรงนี้ อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ดังนั้น ส่วนของวงกลมที่มีพื้นที่น้อยที่สุดก็คือ คืออะไรคะ อ่า เอ โอ บี นั่นเองก็คือตรงนี้นี่เอง อ่ะ ก็คือมีส่วนของวงกลมน้อยที่สุด อ่ะ ส่วน ส่วนของวงกลมที่มีพื้นที่มากที่สุดก็คือ ดี โอ เอ นั่นเองก็คือมีพื้นที่นี่ อ่ะ แล้วก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอเค อันนี้พื้นที่น้อยที่สุด อ่ะ ตรงนี้คือพื้นที่มากที่สุด เมื่อกี้เราได้ทำการแปลงค่าจากแปลงค่าให้อยู่ในองศาแล้วก็ร้อยละไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเราก็จะเอาข้อมูลที่เราแปลงค่าได้เมื่อกี้ไปทำให้อยู่ในรูปของวงกลมกัน อ่ะ วิทยาศาสตร์เราทำเราแปลงค่าให้อยู่ในรูปขององศาแล้วก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นั่นเอง อ่ะ คณิตศาสตร์คือ ห้าสิบสี่ อังกฤษคือ หกสิบสาม ศิลปะคือ สี่สิบห้า และดนตรีคือ เจ็ดสิบสอง รวมกันและได้ สามร้อยหกสิบ ต่อมาร้อยละ คณิต เอ้ย วิทยาศาสตร์คือ สามสิบห้า คณิตศาสตร์ สิบห้า อังกฤษ สิบเจ็ดจุดห้า ศิลปะคือ สิบสองจุดห้า ดนตรีคือ ยี่สิบ รวมกันและได้ หนึ่งร้อย อ่ะ ดังนั้นเราดูเลยค่ะว่า ชุมนุมไหนมีพื้นที่องศาเยอะที่สุด อ่า ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเอง อ่ะ วิทยาศาสตร์มีพื้นที่ส่วนของวงกลมเยอะที่สุด อ่า รองลงมาคืออังกฤษ ต่อมาคือคณิต เอ้ย รองลงมาต้องเป็นดนตรี แล้วก็อังกฤษ แล้วก็คณิตศาสตร์ แล้วก็ศิลปะนั่นเอง อ่ะ ดังนั้นเราจะแบ่งวงกลมเพื่อนำเสนอข้อมูลได้ดังนี้ อ่า วาดรูปพร้อมกันเลยค่ะ ดังนั้นในการวาดวงกลมเราก็ต้องมีจุดศูนย์กลางเราก็ต้องแบ่งรัศมีก่อนใช่ไหม อ่า งั้นจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ ที่มีพื้นที่มากที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกใช่ไหมคะคือวิทยาศาสตร์ และที่มีพื้นที่น้อยที่สุดก็คือ ศิลปะคือสี่สิบห้าองศาอ่ะโอเค อ่ะดังนั้นศิลปะก็คือจะมีแค่นี้ อ่าตรงนี้คือสี่สิบห้าองศา ต่อมาลองจากศิลปะก็คือ คณิตศาสตร์ อ่านั้นครูให้คณิตศาสตร์อยู่ตรงนี้ มีเท่าไหร่ห้าสิบสี่องศา อ่ะต่อมาคืออะไรคะ อ่าอังกฤษ หกสิบสามอ่ะให้อยู่ประมาณนี้แล้วกัน ก็คือมันต้องมีขนาดใหญ่กว่าสี่สิบห้าองศาและห้าสิบสี่องศาเพราะว่ามันมีขนาดหกสิบสามองศา ต่อมาคือ อ่าดนตรี ได้เจ็ดสิบสององศา ดังนั้นมันก็ต้องใหญ่กว่าหกสิบสาม ดังนั้นอันนี้มีขนาดเท่ากับเจ็ดสิบสององศา อ่าดังนั้นอันที่ใหญ่ที่สุดก็คือวิทยาศาสตร์ มีหนึ่งร้อยยี่สิบหกองศานั่นเอง ทันไหมคะใครไม่ทันก็กดสต็อปไว้ได้เลยนะคะ อ่าต่อมา เขาบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยไม่นิยมเขียนขนาดของมุมที่กำกับไว้แต่จะนิยมเขียนเป็นข้อมูลจริงกำกับไว้ในแต่ละส่วนของข้อมูลดังนั้นเราก็จะเขียนแผนภูมิรูปวงกลมได้ดังนี้นะคะ แผนภูมิรูปวงกลมอันนี้นะคะก็จะแสดงเป็นแผนภูมิแสดงจำนวนนักเรียนที่สมัครเรียน กิจกรรมในห้าชุมนุมของโรงเรียนก้าวหน้าวิทยาคมค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แบ่งรัศมีแล้วก็สร้างจุดศูนย์กลาง แต่เราจะไม่เขียนองศาไว้ในวงกลมเราจะเขียนเป็นแทนข้อมูลจริง เริ่มทำเลยเอาวาดวงกลมก่อน ดังนั้นเราก็ต้องสร้างจุดศูนย์กลาง สร้างเส้นรัศมี อ่ะ ต่อมา อันที่มีพื้นที่น้อยที่สุดก็คือ อะไรคะ เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ละกัน เปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดก็คือ ศิลปะใช่ไหมคะ ศิลปะมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดก็คือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่ะ ดังนั้นเราจะให้ศิลปะอยู่ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ละกัน อ่ะ อันนี้ก็คือ ศิลปะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาลงจากศิลปะก็คือคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคณิตศาสตร์ก็ต้องมีช่องกว้างที่ใหญ่กว่า สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้คือ คณิตศาสตร์ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็คือ อังกฤษ อังกฤษมีเท่าไหร่คะ สิบเจ็ดจุดห้า ดังนั้นก็ต้องกว้างกว่าคณิตศาสตร์ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้คืออังกฤษ อ่า สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาคือ ดนตรี ดังนั้นดนตรีก็ต้องมีพื้นที่ที่มากกว่าอังกฤษ อ่า ดังนั้นตรงนี้คือดนตรี อ่า ดนตรีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วตรงนี้คือที่มีพื้นที่มากที่สุดก็คือวิทยาศาสตร์ เพราะว่าวิทยาศาสตร์ได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นักเรียนก็สามารถลงสีได้เลยนะคะ ว่าแต่ละจุดนักเรียนจะให้เป็นสีอะไร อ่ะ อย่างเช่น อ่ะ วิทยาศาสตร์ ครูให้ครูระบายเป็นสีชมพูแล้วกัน แล้วแต่นักเรียนเลยนะว่านักเรียนจะระบายสีอะไรเพื่อแบบว่าทำให้มองง่ายขึ้น อ่ะ สีชมพู ต่อมาครูจะให้ศิลปะเป็นสีฟ้า อ่ะ นักเรียนระบายสีได้นะ ครูจะให้คณิตศาสตร์เป็นสีแดง แล้วครูก็จะให้อังกฤษเป็นสีเขียว อ่ะพอเราระบายสีเราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า แต่ละส่วนมีพื้นที่ที่ต่างกัน อ่ะแล้วครูก็จะให้ดนตรีเป็นสีน้ำตาล อ่ะเราก็จะมองเห็นแล้วว่า ว่าส่วนของวงกลมที่มีพื้นที่มากที่สุดก็คืออะไรคะ ชุมนุมวิทยาศาสตร์นั่นเอง และส่วนของวงกลมที่มีพื้นที่น้อยที่สุดก็คือ ศิลปะนั่นเองตรงสีฟ้า โอเค พอเราระบายสีแล้วเราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ ก็คือวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด ต่อมาคณิตศาสตร์คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อังกฤษ สิบเจ็ดจุดห้า ศิลปะ สิบสองจุดห้า และดนตรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดจุดห้า สิบสองจุดห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันและได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่าแล้วก็จบแล้วนะคะกับแผนภูมิรูปวงกลม เป็นการเขียนแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ นักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถย้อนดูวิดีโอได้นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะจะมีอยู่ใบอยู่ในใบงานของนักเรียนนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย